สวัสดีครับผมณัฐพงษ์พันทองครับวันนี้มาเที่ยวชมแปลงนาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับ นะครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวเองนิดนึง
ครับ ผมพันตรีเฉลิมครับ
อ่า
อาชีพเกษตรกรนะครับ
พันตรีเฉลิมนี่ก็คือพี่เฉลิมเนี่ยยศพันตรีก็คือเกษียณแล้วใช่ไหม
<chuckles> ครับ ครับ เกษียณแล้วครับ Early Early ออกมา
อ่าอ่า แต่ก่อนนี้ก็ก็ทำนาอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้เต็มตัว
ครับ ครับ
เกษตรกรเต็มตัวแปลงนาข้าวของอ่าไม่รู้เรียกไม่ถูกเรียกผู้พันแล้วกันแปลงนาข้าวของผู้พันเนี่ยกี่ไร่ครับ
ครับ สามสิบเก้า ไร่ครับ
สามสิบเก้าไร่
ครับ
อ่าซึ่งตัดสินใจใช้ โฟร์ ที ปีนี้
ครับ ปีนี้ครับ ละเอ่อ
ครั้งแรกเลยป่ะ
ครั้งแรกครับ ตอนแช่ข้าว
อ่า
ก่อนหว่าน
แล้วก็
ทั้งแช่ทั้ง ทั้ง รดราด เอ๊ย ราด ราดข้าว
อ่า
ขอละหมักได้คืนหนึ่ง ก่อน ก่อนจะหว่านน่ะ เอาข้าวขึ้นน้ำก็ราดด้วย โฟร์ ที เสร็จแล้วก็เอามาหว่าน
อ่า
จะสังเกตได้นะครับ การหว่านมันคู่กับแปลงของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อยู่ข้างๆเราเนี่ย ของของเขาหว่านก่อนเราวันหนึ่ง
ครับ
ก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเหมือนกัน แต่สังเกตได้ของเขาจะออกเป็นสีเหลือง ของเขา ของเขาออกเป็นสีเหลือง แต่ของเราเนี่ยแตกต่างกับเขา คือจะ จะเขียว เขียวกว่า
อ๋ออ่ะสรุปก็คือเราเราแช่ข้าวด้วย โฟร์ ที ไป
ครับ
นะครับแต่พอฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับอันนี้เพิ่งฉีดไปเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าต้นข้าวยังเขียวอยู่เลยครับ
ครับ
นะครับอันนี้อายุกี่วันครับต้นข้าว
อายุ สิบสาม สิบสอง สิบสาม วัน
สิบสอง สิบสามวันแต่ที่ผมเห็นไกลๆนั้นแปลงเหลืองๆนั้นใช่ไหมที่บอกว่าไม่ได้ใช้
ครับ นั่นน่ะ
โฟร์ ที
ครับ ไม่ได้ใช้ของผู้ใหญ่
อ๋อโดนยาฆ่าหญ้าเหมือนกันแต่ของเขาเหลืองของเราเขียวอ่าสุดยอดครับสุดยอดอันนี้ในส่วนของเริ่มใช้แล้วก็เอา
ครับ
โฟร์ ที มาแช่ข้าวถูกไหมครับ
ครับ
แล้วฉีดพ่นไปสักรอบหรือยังครับ
ฉีดรอบนี้ครับ ตัวนี้ตัวน้ำเข้าเนี่ย
อ๋อนี่นี่แปลงด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยนะ
ครับ ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วไปหนึ่งรอบ
ครับ
อ่าแล้วเป็นไงสังเกตการเจริญเติบโตของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกมันจะโตกว่า หว่านพร้อมกัน ตัวนี้มันจะพุ่งกว่า
อืมพอฉีดไปแล้วพุ่งเลย
ครับ ต้นข้าวดูสังเกตได้ มันจะสูงกว่า เพิ่งเอาน้ำเข้าเมื่อเช้านี้เอง
อืม
ใน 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 ในรอบเดียวนี้รอบที่สอง
ครับ
แต่สังเกตดูได้ ถ้า ถ้าเป็นคนสังเกตนะแต่ถ้าไม่สังเกตก็ดูเขียวเหมือนกัน
ครับ อ่าอ่ะเบื้องต้นมีความประทับใจอย่างอะไรยังไงบ้างครับจากการใช้ โฟร์ ที ของเรามาลองใช้ปีแรก
ครั้งแรกก็ ก็ดีกว่าผู้ใหญ่นิดนึงก็ดีใจแล้วครับ
<laughs> แน่แสดงว่าเป็นไม้ไม้อะไรนะไม้เบื่อไม้เมากันแน่เลยคู่นี้
<laughs> เขา แต่ผมบอกให้เขาใช้นะ
<laughs> เออเออเออ
เขาก็พยักหน้า
ครับ
แค่ซอง ซองละหกร้อยไม่แพงหรอก
เออ
ใช้ได้ยันเกี่ยว
เออใช่ไหมอ่า
ถ้าใช้เป็น
ครับโอเคอ่ะถือว่าแชร์ประสบการณ์เบื้องต้นให้พวกเราได้ฟังนะครับจากผู้พันนะครับที่ทำนาสามสิบเก้าไร่ข้าวที่เราเห็นนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับ
หอมมะลิครับ
ข้าวหอมมะลิเลยนะ
ครับ ครับ
อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าผลลัพธ์จะได้อย่างไรนะครับแต่ที่แน่รุ่นรุ่นที่แล้วเนี่ยอยากรู้ว่าได้ได้ได้ข้าวประมาณเท่าไหร่สามสิบเก้าไร่
รุ่นรุ่นที่แล้วแล้งครับ
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมี
เพิ่งมี
รุ่นที่แล้วทำแค่สิบสามไร่ได้ไปห้าเกวียนกว่า
วาย
มันไม่มีน้ำ
แย่มากเลยใช่ไหม
ครับกำหนดน้ำไม่ได้
อ่า อากาศก็ไม่ได้น้ำก็ไม่ได้
ใช่ครับ
ไปกันใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวมาแก้มือรอบนี้มีมีผู้ช่วยแล้ว
<chuckles>
โฟร์ ที ของเราเข้ามาช่วยผู้พันของเราแล้วแล้วนะครับอ่ะถือนิดนึงสินค้านิดนึงอ่าตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้แหละครับ
อ่าใช้ยังไงใช้ยังไงฉีดพ่นใช้ยังไง
เยี่ยม
บอกนิดนึงอัตราส่วน
อัตราส่วน หนึ่งช้อนครับช้อนปาดต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดตั้งแต่ แต่เช้านะครับอย่าเกินอย่าให้เกินสามโมงเช้า
อ่าโอเคโอ้จำเวลาได้ด้วย
อย่าอย่าฉีดซ้ำ
อ่า
ฉีดเป็นฝอยเป็นละอองห้ามซ้ำ
อ่าบางๆเบาๆนะนะครับแล้วมัน
ครับไปเรื่อย
แล้วมันก็จะเขียวสวยแบบนี้ครับ
ๆใช่
แล้วมันจะเขียวสวยแบบนี้ครับ นะครับนี่ยังไม่ได้น้ำนะครับถ้าได้น้ำแล้วก็จะพุ่งแบบนี้ครับ อ่าพุ่งแบบนี้ครับ โอเคสุดยอดมากอ่าขอบคุณผู้พันมากเดี๋ยวมาพบกันใหม่ติดตามดูว่าสามสิบเก้าไร่ปีนี้แก้มือจะได้เท่าไหร่สวัสดีครับ
มัน โอ้ ครับ